สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อุ๋ยมาประชาสัมพันธ์การเปิดรับสมาชิกของช่อง Astro Oui นะคะ เพียงเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท หรือว่าวันละ ห้า บาทเท่านั้นนะคะ ท่านก็จะได้ดูคลิปเพิ่มเติมในวันเสาร์อาทิตย์ด้วย คลิปวันเสาร์อาทิตย์เนี่ยพี่อุ๋ยจะไม่เปิดให้กับ Public นะคะ เป็นการเจาะหัวข้อลึกลงไปโดยการใช้โหราศาสตร์ตะวันตกพระเวทแล้วก็ยูเรเนียนนะคะ และวันอาทิตย์จะเป็นการทำนายประจำสัปดาห์ ซึ่งเราจะบอกว่าวันไหนเป็นวันดี วันไหนไม่ควรทำการ ช่วงเวลาไหนที่ควรหลีกเลี่ยง เพราะว่าเป็น Moon Void of Course สมาชิกก็ยังมีไลน์กลุ่มที่จะสามารถเข้ามาร่วมพูดคุยกันได้นะคะ ตลอดเวลาเลยถามคำถามได้หมดเลย เพื่อนสมาชิกคนอื่นที่เขามีความรู้ความเชี่ยวชาญเนี่ยเขาก็จะมาช่วยกันตอบด้วยนะคะ สมัครวันนี้ก็สามารถดูคลิปย้อนหลังตั้งแต่ที่เปิดไปตั้งแต่เมื่อต้นปีนะคะเรามีทั้งหมด หกสิบ กว่าคลิปแล้ว ซึ่งแต่ละหัวข้อเนี่ยอยากจะบอกว่าเจาะลึกจริงๆเลย โดยการสมัครเนี่ยก็คือคลิกลงไปที่ข้างล่างนี้นะคะ พี่อุ๋ยจะมีลิงก์สมัครสมาชิกไว้ให้ ทำได้กับเว็บเบราว์เซอร์เท่านั้นนะคะ จะทำในแอป YouTube ไม่ได้ มาเจอกันในช่อง Membership นะคะ แล้วก็หวังว่าจะได้พบกันในเร็วๆนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ